โอเคเดินดีๆระวังเหยียบ
I,
ผัก
I see round and then I need to go really I will see round.
ระวังเหยียบผักแล้วก็ข้าวโพด ระวังเหยียบฟักของมาม่าไอ้ไม่ใช่ฟักอะไรนะ อ่าอหย่างล่ะบักอื้อเออยอดบักอื้อมาม่านะลูก ให้เพิ่นไปตัดดอกไม้แห้ง <laughs> โอเค นี่ ดอกไม้แห้งนะคะนี่ เขาเริ่มแห้งแล้วแม่จ๋าก็เลยตัดออกนะคะ แล้วก็จะเอาเม็ดไว้ทะโรยนะคะ เอาเม็ดไว้ปลูกเนาะ ทางนู้นแดดอย่าเพิ่งไปลูก มาเอาตัดในร่มก่อนเดี๋ยวจะไม่สบาย ทางนี้ทางนี้เยอะๆเลยนี่ทางนี้เนี่ย ข้างในแต่หนูต้องเดินระวังนะลูก ระวังเหยียบข้าวโพดโอเค นั่นแหละ เอาไป แดดร้อนหลายค่ะค่ะมื้อนี้ ผักของเราตรงนี้นะคะมื้อนี้มื้อเช้านี่แม่จ๋าบ่ได้รดผักนะคะ แดดร้อน ที่จริงต้องรดเช้าแลงนะคะ เช้าเย็นนะคะ ผักของเราจะได้ไม่เหี่ยว แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งคือแบบเหี่ยวนะคะ เออเดินดีๆเดินดีๆระวังเหยียบข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดข้างหลังหนูนะ มาออกมา รอดไหม เอ้า <laughs> มามาก็ลุ้นมาพอแล้ว เอาเอาตัดเม็ดใส่กระป๋อง นี่ได้เยอะแล้วเนี่ย อือฮึแล้วก็ตัด
Because we have many.
มันแห้งหลายมันก็ร่วงหมดละเห็นบ่เนี่ย เก็บมามันก็กระเด็นกระดอน เดี๋ยวทีนี้มันก็จะเกิดมั่วซั่วเต็มสวนแล้วบาสนี่ ป๊าป๊าก็จะตัด อือฮึ เบิ่งดอกอันนี้นะคะ สวยเนาะแต่ว่าเขาเป็นวัชพืช แม่จ๋ายันเขาอันเวลามีเม็ดเขาจะร่วงลงนี่เนาะ เป็นดอกไม้ที่บ่ตรงปก เดี๋ยวแม่จ๋าจะถอนค่ะรื้อออกนะคะนี่ เนี่ยรื้อออกป้องกันบ่ให้เขาอัน เป็นดอกเป็นหยังเนาะยันเขามาระบาดในสวนนะคะ เพราะว่าข้างล่างนะคะ เป็นดอกอันนี้ ดอกดาวเรือง เขาเกิดบ่ได้นะคะ ต้นเนี่ยมาคุม นั่นแหละแล้วก็ทางโน้นแม่จ๋าก็รื้อออกไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากที่รื้อตรงนี้แล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะรื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเอาอ่า ดาวเรืองตรงนี้นะคะ แบ่งออกไปปลูกเพราะว่าดาวเรืองเยอะมากๆนะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดร้อนแห้งนะคะสี่โมงกว่าแล้วนะคะ แห้งมากเลยใช่ไหม อือฮึ ดูอะ แห้งมากเลยจนเม็ดเขาร่วงหมดละ เนาะ
Mm-hmm.
ได้บ้างร่วงบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เกิดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาน้องอเล็กมาตัด ไม้อันนี้ออกนะคะ ดอกไม้เออวางใส่กระป๋องได้ลูก ว้าว ตังเกตังแก
Oh, they
อยู่ใต้ ต้นเชอรี่นะคะนี่
go out. Yeah, but Baba,
หืม
and if it drop it already, then they're falling, you know.
เดี๋ยว เพราะว่าเขาแห้งเกินไปเราก็แบบ
Our black one.
มัวแต่เก็บทางนู้น
See black one.
อือฮึ เห็นไหมแค่วางลงเบาๆมันก็แบบ
No.
ร่วงหมดแล้วอ่ะเออ
Can do it like
โอเค ให้มาม่าช่วยเปล่า
No, can do everything alone.
ว้าเขาบอกว่าไม่เขาเขาเขาสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวของเขาเองคนเดียวเขาบอกเขาทำได้ทุกอย่างคนเดียวว่าสั้น เก่งไหมคะคุณผู้ชมตัวเล็กของเรานะคะ ถ้าได้เข้าสวนนี่ สุดยอดเลย โอ้เราเอามอสออกไหมลูกนั่นเช้า มอสอยู่ในต้นเชอร์รี่เต็มเลย เราต้องดึงออกเอาไว้ไปใส่ ผักเวลาเราปลูกผักใหม่เนาะ เยอะเลย โอเคมาม่าช่วยดีกว่ามั้งจะได้เสร็จไวๆเนาะเพราะว่าเราต้องไปตัดหน้าบ้านอีก โอเคมาม่าช่วย
Okay.
โอเค
But Baba, you need to go bring no one.
กรรไกรเหรอ
Mm-hmm.
โอเคได้ได้ ดอกสีแดงๆนี่แม่จ๋าบ่แน่ใจว่าเขาเอิ่นว่าดอกหยังแต่ว่า อ่า ดอกอันเนี้ยคือเขารอดจากหิมะได้นะคะ อากาศประมาณลบห้าลบหกองศาเนี่ยคือเขาสามารถอยู่ได้สบายนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าอ่าหิมะหมดนะคะ เขาก็จะเกิดมาใหม่เนาะ และที่สำคัญคือดอกอันนี้นะคะ คือแบบเขาจะมีกลิ่นหอมมากๆค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แล้วก็เขาก็จะออกดอกให้เราเรื่อยๆนะคะ สังเกตเบิ่งว่าเนี่ย ดอกไม้นะคะ เขาออกมาแล้วนี่ อันเนี้ยร่วงโรยไปแล้วก็ดอกไม้จะออกมานะคะ เสร็จแล้วดอกไหนที่เขาแห้งเขาเหี่ยวนะคะเขาก็จะแบบดอกไหนที่เขาแห้งเหี่ยวเขาก็ตัดออกให้เขาจะดีนะคะ จะช่วยให้เขาได้แบบว่ามีดอกไม้ขึ้นมาได้เร็วเนาะแล้วก็ไม้อันนี้ปลูกง่าย คือเขาชอบในที่ที่มีแสงแดดจัดแล้วก็ อ่า แต่ไม่ต้องให้น้ำเยอะนะคะ เขาบ่มักน้ำหลายเนาะ เนื่องจากว่าเขาจะเป็นชั้นแบบนี้ไหมคะ นี่เขาจะเป็นชั้นๆแบบนี้เนาะ ประมาณนี้เออกลิ่นหอมมากๆค่ะพี่น้องเขาจะมีหลากหลายสีนะคะหลักก็จะมีแบบ ลักษณะของดอกก็คือ อาจจะมีดอกน้อย ดอกใหญ่นะคะก็ แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ นี่จะประมาณนี้เนาะ แล้วทัดกันไปตรงนี้นะคะ มาเบิ่งสตรอเบอรี่ของน้องอเล็กนะคะ นี่ เห็นบ่ใกล้จะแดงแล้วค่ะพี่น้อง ก็มีหลายลูกเลยนะคะ นี่ ก็หวังว่าตัวทากตัวหยังจะบ่มากินเนาะ แม่จ๋าก็พยายามส่องทุกมื้อนะคะ ถ้าเกิดว่ามีฮอยหยังมากัดกินน่ะแม่จ๋าก็ต้อง อ่าหาวิธีป้องกันไว้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะบ่ได้กินสตรอเบอรี่นะคะ ดีงามค่ะพี่น้องนี่นะคะ ฝนตกพึ่งเช้านะคะ ปกติก็แดดจัด แต่ว่าเมื่อคืนกับเมื่อเช้าเนี่ยคือฝนตกตลอดเลยนะคะ แล้วพึ่งหมดไปเนาะแม่จ๋าก็เลยพาพี่น้องมาเข้าสวนค่ะ ไม้ดอกอันนี้ก็นาปลูกนะคะ อันนี้ ถ้าเกิดว่าอันไหนเขาร่วงโรยแล้วเนาะเขาก็จะเด็ดออกนะคะ เด็ดออกแล้วเขาก็จะแบบมี ดอกไม้ออกมาให้เรา เรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้เนาะนี่ อันนี้ก็หมดดอกแล้วนะคะ หมดดอกแล้วเราก็จะ เด็ดออกเลยนะคะนี่ อันนี้เหมือนเขาจะขึ้นใหม่ แต่ก็บ่เป็นหยังก็เด็ดออกเลยนะคะ ให้เขาได้มีอันใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ เด็ดก้านออกเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีดอกใหม่โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเขาเด็ดออกทั้งช่อเลยจะดีกว่า เขาจะได้ขึ้นมาใหม่เป็นช่อๆเลยนะคะ เนี่ย นี่ตรงนี้ก็จะแบบมีดอกใหม่ดอกเก่าขึ้นมานะคะนี่ มีสีแดง สีชมพู สีขาวนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลาเวนเดอร์ค่ะ ลาเวนเดอร์น่าจะบานแล้วนะคะ อันนี้เป็นลาเวนเดอร์ของเขานะคะ ซึ่ง อ่า เขากะเริ่มจะบานแล้วนะคะนี่ ดอกเขาออกมาแล้วนะคะ เริ่มจะบานแล้วนะคะ นี่ ถ้าใครอยากจะเก็บก็รออีกจักสองสามมื้อก็สามารถเก็บเอาไปตากแห้งได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปเฮ็ดชา เฮ็ดน้ำมันหอมระเหย หรือเอาไปประดับบ้านเป็นดอกไม้แห้งอิหยังก็ได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ ตากแห้งไว้เฮ็ดชา หรือว่าจะเอาสดๆมาเฮ็ดน้ำชาก็ได้เนาะ ประโยชน์อย่างที่แม่จ๋าเคยเล่าให้ฟังแหละว่าของลาเวนเดอร์เนี่ยประโยชน์เยอะมาก ใครที่นอนไม่หลับนะคะ ก็สามารถไปชงเป็นชาดื่มได้นะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าใครที่อยากเก็บก็คือต้องเก็บก่อนที่เขาจะบานนะคะ สำหรับลาเวนเดอร์นะคะ เบิ่งกุหลาบแม่พี่น้อง งามบ่ ฝนตกลมแห้งนะคะ เมื่อคืนกุหลาบกับแบบว่าข้อหักข้อหอยนะคะ เบิ่งดอกหักดอกเอ็นเอียงลงมานะคะ เสียดายค่ะ แต่ว่าสีเขาสวยมากๆค่ะ เป็นชมพูอ่อนๆแล้วก็ทางในก็จะเป็นสีเหลืองสีขาวนะคะ เบิ่งดอกเขาหักนะคะ เนี่ย ฝนตกลมแห้งนะคะ พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกละ แดดเพิ่งออกแม่จ๋าก็ย่านไม่ดอกโรยลาก่อนแม่จ๋าก็เลยแบบว่ามาถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ยสวยมากนะคะ กุหลาบเนาะ ปีนี้ดอกดกมากนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งอย่างอื่นอีกนะคะ สำหรับมุมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลิลลี่ค่ะ ลิลลี่อันนี้เพิ่งบานนะคะ เป็นลิลลี่สีส้มเนาะ ซึ่งอ่าเป็นลิลลี่ที่เกิดเองนะคะ จากปีที่แล้วนะคะ ลิลลี่สีส้มของเรานะคะ และทางนี้นะคะก็จะมีลิลลี่เช่นกันนะคะ อันนี้สีส้มนี่คือเป็นลิลลี่ที่เกิดเองนะคะ นี่บางดอกก็กำลังร่วงโรยนะคะ บางดอกก็กำลังบานนะคะ กำลังเป็นช่อตุ้มๆก็มีนะคะ นี่นี่ นี่สีส้มสดใสเลยนะคะ อันนี้คือเป็นของปีที่แล้วนะคะ เราไม่ต้องปลูกยากเนาะแล้วก็เขาก็จะมีต้นเล็กๆเกิดมาเต็มเลยนะคะนี่ คือถ้าเกิดเขาบำรุงดูแลเขาดีๆนะคะเขาก็จะแบบมีหัวใหญ่ๆแล้วก็ปีหน้าเขาน่าจะให้ดอกอีกนะคะนี่ ประมาณนี้เนาะ ลิลลี่เป็นอีหยังที่ปลูกง่ายค่ะพี่น้อง ส่วนอันนี้จะเป็นลิลลี่พันธุ์ใหญ่นะคะซึ่งแม่จ๋าเพิ่งได้มาปีนี้นะคะ เขาบอกว่าต้นใหญ่พันธุ์ใหญ่นะคะ แม่จ๋าได้มาสามต้นนะคะนี่เขาสูงแม่จ๋ายันเขาหักแม่จ๋าก็เลยหาไม้มาผูกไว้นะคะหาเชือกมาผูกไว้หาเฮ็ดเสาเฮ็ดหยังให้เขานะคะนี่เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งเนาะแต่ว่า อ่าในรูปเขาน่ะคือเขาจะเป็นสีขาวก็มาเบิ่งว่าเขาจะตรงปกบ่นะคะสำหรับลิลลี่นะคะอันนึงแหละที่บ่ตรงปกคือว่าเขาจะต้นสูงใหญ่มากแต่ว่าอันนี้คือต้นน้อยๆนึง แต่ว่าก็เดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกทีนึงนะคะ กุหลาบทางนี้นะคะอันนี้จะเป็นกุหลาบขาวเนาะนี่ มาแล้วนะคะกุหลาบของแม่จ๋าเนาะ กุหลาบแถวนี้นะคะ เป็นอีหยังที่แบบทรหดมากๆง่ายแล้วง่ายอีกทั้งอยู่ในแปลงทั้งอยู่ในกระถางนะคะนี่นี่ แถวเนี้ยนะคะแม่จ๋าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกจนกว่าจะเจอหม่องที่ใช่ นะคะแล้วก็คิดว่าเจอที่ใช่แล้วล่ะอุ้ย เพลี้ยลง เบิ่ง เพลี้ยลงต้องหาแนวมาฉีดนะคะ เพลี้ยแบบนี้อันตรายโอ้ ไม่ได้เลยนี่ต้องหาอะไรมาฉีดนะคะเพลี้ยลงนะคะสำหรับทั้งนี้นะคะโรยแล้วตอนแรกแม่จ๋าว่าจะตัดดอกทิ้งนะ แต่ว่าแม่จ๋าเห็นเขาออกเม็ด เดี๋ยวจะเก็บไว้นะคะเพื่อได้เก็บเมล็ดพันธุ์เขานะคะกุหลาบแดงทั้งนี้ก็เป็นเพลี้ยค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ อืมนี่ เพลี้ยลง อุ้ยต้องหาแนวมาฉีดละ เพลี้ยลงนะคะ กุหลาบแดงของเรานะคะ นี่ที่แม่จ๋าบอกว่าอันนั้นอะคือเขาบ่ตายนะคะนี่ สีชมพูนี่แต่ว่าอันนี้พันธุ์นี่เขาบ่มีบ่มีกลิ่นหอมนะคะ นี่จะให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้เป็นของขวัญพี่คนไทยเขาซื้อให้เนาะ วันที่เรามีปาร์ตี้กันปิ้งย่างกันที่บ้านนั่นแหละนะคะ พี่คนไทยเพิ่นหิวมาสงสัยเห็นว่าเรา <laughs> ชอบปลูกนู่นนี่นั่นนะคะพี่เพิ่นก็ถือมาให้บานแล้วนะคะถ้าได้ดูคลิปนี้ สวยมากค่ะ นี่นะคะ ส่วนทางนี้นะคะเป็นไฮเดรนเยียนะคะ ก็กำลังมีดอกเลยนะคะ อันนี้อีกพันหนึ่งที่แม่จ๋าให้เบิ่งเมื่อกี้เนาะแม่จ๋าบ่แน่ใจว่าชื่อหยังคือกันแต่ว่าเขาหอมมากๆนะคะนี่ แต่ว่าสีชมพูเมื่อกี้ที่ให้เบิ่งคือเขาบ่หอมนะคะ แม่จ๋าปลูกไว้สามกอนะคะเนี่ย ปลูกไว้ตรงนี้เพราะว่า อ่า เขาบ่ตายนะคะ นี่ เขาจะกลับมาใหม่ทุกปีนะคะ แต่ว่าสีชมพูตรงนี้ก็คือไม่หอมนะคะ แต่ว่าเขาก็แบบว่า สองปีแล้วนะคะนี่ อันนี้ที่แม่จ๋าบอกว่าแม่จ๋าลือแปลงนะคะ เป็นดอกไม้ที่ไม่ตรงปก แต่ว่ามีอันเนี้ยตรงปกอย่างเดียวเนี่ย แม่จ๋าก็เลยเก็บไว้เทื่อได้อ่า เอาเมล็ดพันธุ์เขานะคะ นี่ เห็นเขาเป็นสีม่วงสวยนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาเมล็ดพันธุ์เขาไว้นะคะ เนื่องจากว่าเขาบ่มีเพื่อนๆนะคะ ที่สูงเท่ากันเขาก็เลยแบบว่า เจอพายุเจอฝนกับลมข้อหักข้อหอยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นผักชีนะคะผักชี นี่ลมข้อหักข้อหอยค่ะ เป็นสีม่วงสวยมากๆนะคะ สำหรับดาวเรืองของเรานะคะ อ่า ดาวเรืองของเรามีหลายสีเลยนะคะ เพราะว่าแม่จ๋าเห็นเขาออกดอกแน่แล้ว เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งมือหลังเนาะ ตอนนี้คือลมมาแล้วก็อากาศแบบเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ แดดหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกผักชีนะคะ แม่จ๋าจะเอาไปเก็บเมล็ดเขาเนาะ อันนี้น่าจะเพื่อนของผึ้งนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าแม่จ๋าสังเกตเห็นว่าเขาจะมีสองแบบนะคะ สีม่วงๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นดาวเรืองอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวรอให้เขาบานหลายๆนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งเนาะ ตอนนี้เขากำลังจะออกดอกแบบนี้นะคะ นี่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเขาจะฮู้ได้จั่งไหนว่า อ่า ดอกอันเนี้ยของเขาน่ะเขาบานนะคะ อันนี้คือเขาบานนะคะนี่ เนี่ยบานแล้วนะคะ เห็นบอกเขาจะมีดอกออกมาจังซี่นี่คือเขาบานแล้วนะคะ เริ่มจะบานละ นี่ อันนี้คือยังไม่บานนะคะ ดอกยังอ่อนๆยังงามๆอยู่นะคะ อันนี้คือลาเวนเดอร์เนาะ ที่แม่จ๋าพาเบิ่งกอใหญ่ๆตรงนู้นน่ะเมื่อกี้อ่ะ อันนั้นคือเขายังไม่บานค่ะ นี่ ยังไม่บานนะคะ สีบ่ค่อยงามค่ะพี่น้องแดดหมดแล้วนะคะ อันนี้ยังบ่ทันบานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอเข้าบานเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้ก็จะเยอะๆแน่นะคะ ในสวนของเฮาเนาะ
ก็ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปหาอ่าแนวมาฉีดเพลี้ยสีเขียวที่อ่าไปลงกุหลาบของเฮาเนาะ เพราะว่าย้านเพลี้ยเขากระโดดไปต้นอื่นแล้วจะเฮ็ดให้อ่าไม้ดอกไม้หยังของเฮาตายเนาะอ่าสิ่งที่แม่จ๋าจะใส่ฉีดเพลี้ยสีเขียวก็คือแบบว่าอันเนี้ยนะคะ ซึ่งเขาจะปลอดภัยนะคะบ่มีสารเคมีบ่มีหยังเนาะปลอดภัยต่อคนนะคะ ก็จะเป็นโตไล่เพลี้ย จะสังเกตว่าสิ่งต่างๆที่แม่จ๋าใส่ในสวนนะคะ ส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากหรอกคือทั้งหมดเลยทุกสิ่งอย่างเลยที่แม่จ๋าใช้ก็จะเป็น บี โอ นะคะ แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นไม่อะไรก็คือจะไม่ใช้อะไรใด ๆ เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะนำมาฝากกันค่ะคุณผู้ชม หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะคะ ในวันนี้ที่แม่จ๋าพาทัวร์สวนเนาะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ